gograph Journey
เล่าทุกเรื่องที่เราเจอมา
วันนี้ค่ะเราจะมา in theme ในชุดเราหนาวขนาดนี้
คริสต์มาสสุดๆค่ะ
เราก็ต้องเล่าเรื่องคริสต์มาสอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช่คริสต์มาสธรรมดาเราจะมาเล่าเรื่อง
อ่ะ
First Christmas Market ที่แรกของโลก
อ่ะ น่าสนใจมากๆค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแหละทุกคนก็แบบโอ้ celebrate มีความสุขนี่ตุ๋ยชอบอะไรในเทศกาลนี้บ้างคะ
จริง จริงๆชอบทุกอย่างแล้วกันโลภเนอะชอบหลายอย่างเลยชอบตั้งแต่แบบเป็นเทศกาลแห่งความสุขใช่ป่ะแล้วก็มีแต่เรื่องกินเรื่องเจอเพื่อนนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ชอบเรื่องของเพลงคริสต์มาสด้วยพวก Christmas carol เนอะที่แบบ
อืม อืม อ่า อืม เออ อืม อ่า อ่า
เราอยู่โรงเรียนคริสต์เราก็จะได้ร้องเพลงแบบเนี้ยกับเพื่อนรวมถึง
อืม อืมอืม
หน้าหนาว
เออจริงมันเป็นช่วงแบบทุกคนคือบิวแบบโอ้อากาศดีมาปุ๊บมีความสุขปั๊บเลยนะเราก็รู้สึกว่าเออคริสต์มาสมันเป็นเทศกาลที่ทุกคนชอบอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราก็ไม่ได้มาธีมแบบจะมาเล่าเรื่องคริสต์มาสอะไรปกติเราต้องมีการท่องเที่ยวมาเสริมด้วยเราก็เลยจะหาธีมว่ามันคือสิ่งที่ในฝัน
จริง อ่า
destination ของทุกคนละกันมันคือการไป
อ่ะ
Christmas market
จริงค่ะแล้วรู้ไหมว่าตลาดแห่งแรกที่เป็น
อ่ะ
Christmas market ของโลกเนี่ยชื่อว่าอะไร
อืม อืม ไม่รู้ <laughs> อยู่ที่เยอรมันยิ่งแบบ
<laughs>
no clue หนักมาก
จริงก็คือที่แรกมันชื่อว่า
อืม
Dresden Market
แต่เขามีมานานมากเลยนะเพราะพอเอาชื่อไป search ปุ๊บเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี1434
จริงซึ่ง
คือยุคกลางมั้ยเนี่ย
เออมันมีมานานมากแล้ว
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคำเนี้ยมันมาจากคำว่า Christkindl Market ฟังดูงงป่ะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มาจากคำว่า
อืม เออ
Christ Child ก็คือลูกของ
พระคริสต์
พระเจ้าพระคริสต์อย่างเงี้ยซึ่งท้ายที่สุดมันก็คือกลายเป็นว่าณปัจจุบันเราเข้าใจว่าคือ Angel เว้ยก็คือเหมือนลูกของพระเจ้ามีตัวแทนเป็น
อืม อืม อ๋อ
Little Angel เป็นทูตเล็กๆเคยเห็นป่ะที่แขวนตามต้นคริสต์มาส
เออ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  อ่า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 นึกออก
ซึ่ง Angel เหล่านี้ก็คือคนที่นำของขวัญมาให้เด็กๆนั่นเอง
อืมอืมก็เลยเป็นที่มาว่า Christmas market ที่แรกเนี่ยมันอยู่ที่เยอรมัน
อ่ะ เออใช่แล้วที่เยอรมันเขาก็จะเรียกว่าเป็น
อืม
Christkindl Market
Kindle ที่เหมือนชื่อช็อกโกแลตกลมๆไทย
คล้ายๆคล้ายๆแต่มันเขียนติดกันนะ Christkindl แล้วก็
อืม
Market
อ่า
ก็เลยมาจากลูกของพระคริสต์นั่นเอง
อ่ะเราไม่เคยไปตรงนี้แต่ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ไปตลาดที่คริสต์มาสที่แรกของโลกก็
เออคอมเมนต์มานิดนึงแชร์รูปมานิดนึง
ใส่เข้ามา อืมแต่ว่าเราเคยไป Christmas market กันไหมเคยมีประสบการณ์ไป Christmas market ไหม
เอ้ยเคย เคยเราเคยไปตอนที่เราไปเรียนอยู่ที่ลอนดอนแล้วก็ได้ไป
อ่า
Christmas market ที่นั่นชอบมาก
เออ เออ
คือแบบมันจะมีความแบบ festive season นึกออกป่ะมันจะหนาวแต่ว่าก็จะมีความแบบมีไฟมีแสงมีอะไรคือมันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบ
อืมอืม เออ เอ อ อืม
อบอุ่นแล้วก็เป็น good memory มากๆฟ้าเคยไหม
อืม เออ ของเราอ่ะไปยุโรปช่วงนั้นมาหลายที่เรามีเคยไป
เออ
Christmas market ของสเปนแล้วก็มีไปแถวปรากก็คือเช็ก
เออ เออ
แถวพวกแบบบูดาเปสต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือประสบการณ์ Christmas market ของเรา
มันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไง
มันค่อนข้างคล้ายกันเพราะว่ามันแบบคือทุกคนคิดภาพ Christmas market ก็จะเหมือนตลาดนัดเว้ยที่มีการแต่งไฟแล้วก็มีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆทุกคนถ่ายรูปแล้วก็ของเด็ดของดีนั้นก็คือจะเป็นแบบของกินของที่ระลึกแต่ว่าความเจ๋งคือแต่ละที่มันจะไม่ค่อยเหมือนกันบางอาหารอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีการทำการบ้านมานะว่าของเด็ดของดีแต่ละที่คืออะไร
เออ ที่มีไฟ เออเออ เออ เออเออ อ่ะ
ในตลาด Christmas market เนี่ยมันก็จะมีพวกขนมปุ๊บอันที่ทุกคนจะค่อนข้างคุ้นเคยมันมีอะไรบ้างจ๊ะ
อันแรกๆเลยที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือ
อืม
Stollen ซึ่ง Stollen มันเป็นเค้กเว้ย
อืม เออ
ที่มันจะถูกอบโดยการใส่ถั่วแล้วก็ raisin เหมือนลูกเกดอยู่ในนั้นแต่คือหลักๆมันก็ของเยอรมันละกันมันก็จะ base เป็น
เออเอออ๋อเค้กนั้นน่ะ อืม
raisin กับ nut
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีความหมายนะเขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความ
อ่ะอ่ะ
wealthy เว้ย
feel อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์แล้วก็อาจจะกึ่งๆร่ำรวยอ่ะ wealth มีทุกอย่าง
อ่าอ่าอ่า อืม
ประมาณเนี้ยซึ่งเราคิดว่าสมัยนั้นก็คงทั้งถั่วและ raisin มันก็คงจะหายาก
อ่ะ หายากอืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเอามาใส่ในขนมปังนี้ซึ่งข้อดีของขนมปังเนี้ย
เออ เออ
มันจะเก็บได้นานเว้ยเพราะตัวมันเองอ่ะมันค่อนข้างเป็นขนมปังที่แห้งอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่ะ
มันก็จะทำให้เหมือนกับเก็บมากินได้
แล้วก็กินท้องเทศกาลคริสต์มาสเก็บเฉลี่ยเก็บพลังงานเอาไว้ตอนหน้าหนาวอืมเพราะว่าคริสต์มาสมันก็คือช่วงหน้าหนาวที่มันจะต้องแบบชื่ออะไรถนอมอาหาร
จริง อ่า ใช่ ผลิตผลมันไม่ค่อยมีมันก็จะเหมือนกับว่าต้องเตรียมก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวด้วย
เออ อืม อืมอย่างของเราอ่ะที่เราไป Christmas Market ฝั่งที่มันเป็นยุโรปตะวันออกอ่ะอันที่มันฮิตฮิตอ่ะมันไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่ว่าตอนโซนแบบไปรัสเซียก็จะเห็นขนมเนี้ยมันเป็นขนมที่เป็นเหมือนเกลียวเว้ยคือเขาจะเอาแป้งอะเข้าไปพันในแท่งเหล็กที่แล้วก็หมุนหมุนหมุนให้มันร้อนอ่ะจนแบบแต่ก็มีการโรยน้ำตาลไอซิ่งข้างบน
เออ อืม อ่า เออเออเออ มันจะมีกลิ่น cinnamon นิดนึง
เออใช่ใช่มีความแบบกลิ่น cinnamon แต่ว่าใครรู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะช่วยบอกทีแต่ว่าเราเห็นเมืองแถบเนี้ยเยอะมากรัสเซียไปก็เห็นขนมนี้ซึ่ง
อ่าจริง
ก็มันก็ได้บรรยากาศเพราะไอ้กลิ่น cinnamon เนี่ยมันมีความคริสต์มาสยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออ
จริงใช่พอพูดถึง cinnamon นะทำให้เรานึกถึงอีกอันหนึ่งก็คือ mulled wine
อืม อืม มูวายคืออะไรไม่
เคยได้ยินไหม mulled wine คือไวน์ที่อุ่นเว้ย
อ๋อเคยเห็น
แล้ว มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นของประจำกับฤดูกาลหน้าหนาวเลยแต่ว่าในนั้นมันก็จะประกอบไปด้วย
อ่ะอ่ะ อืมอืมอืม
cinnamon
อ่าเครื่องเทศ
ก็จะ แล้วก็จะมีพวกแบบมีส้มนิดๆแล้วก็
อ่า
ingredient หลักก็คือ red wine
อืมซึ่งอี cinnamon เนี่ยถ้าภาษาไทยมันคืออบเชยซึ่งมันก็จะแบบมันให้กลิ่นความแบบไม้ไม้รากๆหอมๆอ่อนๆมั้งอืม
เออใช่ ใช่แล้วมันก็จะมีก้านพลูแล้วก็โป๊ยกั๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออเออ อ่าอ่าอ่ามีความสมุนไพร
แล้วก็มีส้มเป็นกลิ่นทำให้มันรู้สึกสดชื่น
เออเออซึ่งเราเคยชิมสิ่งนี้เว้ยเพราะว่ามันมีรุ่นพี่ที่เรียนที่เยอรมันอ่ะเขาเคยเอาสูตรอะมาลองให้ชิมมันก็คือเหมือนไวน์แต่เป็นเวอร์ชันอุ่น
อ่ะ เออ เออ อ่าใช่ใช่ใช่
เออซึ่งก็ได้ feel เพราะว่าหนาวเนาะ
แต่มันก็จะมีความหอมที่แตกต่างนะแต่ต้องบอกว่าไอ้
อ่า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 
mulled wine จริงๆไม่ได้มีแค่ที่เยอรมันนะมันก็จะกลายเป็น
อืมอืม อืม
spread all over ไปทั้งที่อังกฤษที่รัสเซียทุกที่มีหมดแต่ทุกคนอาจจะมีสูตรที่แตกต่างกันเล็กน้อยอะไรเงี้ยอ่ะอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในฤดูคริสต์มาสก็คือ
อืมอืม อืม อ่า อืม อ่า
gingerbread เคยได้ยินปะ
อ๋อ น้องขนมปังขิง
เออซึ่งมันอยู่ในเพลงแบบ
เออ
feeling that gingerbread มันก็คือเป็นสิ่งนี้แหละที่อยู่ในเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็จะแบบก็คือเป็นคุกกี้ธรรมดาที่โปะหน้าด้วยพวกน้ำตาลหรือบางคนก็จะทำเป็นช็อกโกแลต
อืม อ่า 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 หรือบางคันก็เป็นแต่งหน้าเป็นน้องการ์ตูนในเรื่อง Shrek เออตัวนั้นน้อง
อ่าใช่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 
Gingerbread อันเนี้ยก็จะเป็นแบบขนมในตลาดคริสต์มาสที่เราจะพบเจอบ่อยครั้งในตาม
อ่ะ อืม
flea market ยุโรป
อืมพอพูดถึงเรื่องของความแบบ
อืม
festive และจริงๆอ่ะรู้หรือไม่ว่าในเทศกาลคริสต์มาสอ่ะไม่ได้มีแต่แค่ด้านบวกนะ
อืม อืม อ่าไม่ได้สดใสอย่างเดียว
คือเออจริงตามความเชื่อของเยอรมันอ่ะเขาก็จะมี
อ่ะ
devil คนหนึ่งด้วยที่ชื่อว่าครัมปัสก็คือเหมือนเป็น
อืม อืม
devil ที่ตรงข้ามกับความซานตาคลอสความ positive อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเขาจะมาทำหน้าที่เหมือนแบบเฮ้ยใครเป็นเด็กไม่ดีใครเป็นเด็กดื้อเขาก็จะเหมือนว่า
อ๋อ
มาหลอกมันคล้ายๆ
อ่า
trick or treat แต่ว่าจริงๆมันก็เป็น
อืม
tradition ที่ทำให้พ่อแม่เอาสิ่งนี้มาบอกให้เธอเป็นเด็กดีนะเหมือนในเพลงที่บอกว่าอะไรนะ
เป็นเด็กดีนะ
you better be good อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าในเพลงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Krampus เนี่ยก็เป็นความเชื่อของเยอรมันที่
อ๋อเออเออเออ อืม
ส่งต่อมานะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเห็นในบ้านของคนเยอรมันมันจะมีหน้ากาก
อืม อ๋อไม่คุ้นเลย
ที่เป็น Krampus Krampus จะเป็นลักษณะเหมือนมีลักษณะเป็นขนแต่มืออาจจะเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วเขาก็จะเอาหน้ากากเนี้ยมาแขวนอยู่ในบ้านด้วยแล้วก็จะทำให้เด็กรู้สึกกลัวที่จะเป็นเด็กไม่ดีก็จะทำให้เหมือนกับเป็นการ
อ๋อ อืม
remind ว่าเอ้ยฉันต้องเป็นเด็กดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นเด็กดี อ่า อ่ะแล้วนอกจากพวกกิจกรรมไปเที่ยวเล่นพวกนี้แล้วอ่ะเราเคยมีประสบการณ์อะไรในอีเวนต์คริสต์มาสอีกไหมอย่างตุ๋ยเรียนโรงเรียนคริสต์มา
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนึงเลยที่แบบเราชอบมากๆก็คือเขาจะเรียกเหมือนเป็น
อืม
candlelight service เนาะ
เออเออกูเคยไปกูเคยไป
ของโรงเรียนเราคือมันก็จะเป็นการที่เราเข้าโบสถ์แล้วก็ไปร้องเพลงคริสต์มาสหรือเรียกว่า
อืม อืม
Christmas carol เนาะมันก็จะร้องเพลงนู่น
อ่า
Silent Night นู่นนี่นี่นะแล้วมันก็จะมีบางเพลงที่มันแบบ
เอ อ
specific ที่คนทั่วไปจะไม่เคยได้ยินตามห้าง
อืม อืมแล้วเขาบอกว่ามันมีการจุดเทียนนี่มันมี storytelling ด้วยมันคืออะไร
อ่าใช่ใช่ คือมันจะมีเทศกาลอันหนึ่งก็คือในอันนี้ของ refer to เยอรมันเหมือนกันเนาะคือพอเข้าถึงช่วงต้นเดือนคริสต์มาสอะเดือนธันวาซึ่งมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นกลมๆเรียกว่า
อืม อ่า
mistletoe หรือเรียกว่า wreath สักอย่างอะแต่มันจะมีเทียนอะสี่เล่มอยู่บนไอเขียวๆวงกลมมันเนี้ย
อืม อืม อ่า
ซึ่งทุกวันอาทิตย์อะของ week แรกของ December เขาก็จะจุดเทียน
อืม อืม
แต่ละเทียนเป็น week ทุกวันอาทิตย์ทุกวันละเทียนให้ครบ4อันซึ่ง 4อันเนี้ยมันก็จะมีความหมายพวกแบบ
ไปเรื่อย อ๋อ
peace joy love แล้วก็ hope อ่ะ
อืมอ่ะ ก็คือจนครบสิ้นปี
ใช่อ่ะจุดเทียนอันแรกอ่ะของวันอาทิตย์แรกมันก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ย
อืม เออ
officially เทศกาลคริสต์มาสได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อ่าเราก็บรึ้งบรึ้งขึ้นมา
ก็จะจุดครบซึ่งไอ้วงกลมอันเนี้ยมันก็จะหมายถึง
อืม
ความรักของพระเจ้าอะไรอย่างงี้ด้วยมันเป็นลักษณะเหมือนเป็น
เออ
circle of love อย่างเงี้ยแล้วก็มีเทียนแต่ละอันอ่ะวางอยู่บนนั้นเออต้องไปดูตามหนังหรือดูหาดูในเน็ตเนาะ
อืม อืม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสทั่วโลกแต่ถ้ากลับมาที่เยอรมัน
อ่ะ
เราเคยมีประสบการณ์ไปเยอรมันไหม
เรายังไม่เคยแต่ต้องให้ฟ้าเล่าดีกว่าเออฟ้าเคยไปที่ไหนก่อน
อืม อ่ะ เราเคยไปที่เดียวเว้ยคือเมืองมิวนิกคือมันอยู่ตอนใต้แต่ว่าก็มีการแบบออกไปรอบๆเมืองมิวนิกที่ไปไอ้พวกปราสาทนอยชวาสไตน์อะไรไอ้ปราสาทดิสนีย์อ่ะ
อ๋อ อ่าเป็นไงเป็นไงเล่าให้ฟัง
คือตอนนั้นเราไปช่วงเรียกว่าฤดูร้อนก่อนจะเปลี่ยนไปเป็นเข้า fall มั้งเออเราไปช่วง
อ่า
สิงหาตอนนั้นซึ่งมันจะคือทุกคนส่วนใหญ่เวลาไปมิวนิกอ่ะเขาจะไป Oktoberfest
spring fall อืม อ่าใช่
อี Oktoberfest ก็คือตอนเดือน October เนาะที่ทุกคนจะแบบกินเบียร์อย่างเดียวมันๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเยอรมันตอนนั้นที่เราไปอ่ะคือ พอมันเป็นเมืองทางใต้มันจะไม่ได้สุขุมนุ่มลึกเท่าข้างบนมั้งคือข้างบนยังไม่เคยไปพวกแบบเบอร์ลินอะไรพวกเนี้ยคือมันจะมีความข้างบนเขาบอกว่ามันจะนิ่งกว่าแต่ข้างล่างมันจะมีความแบบรื่นเริงอ่ะเราก็แบบไปเที่ยวแบบไปเที่ยวโบสถ์ออกไปเที่ยวปราสาทแล้วก็มันก็จะมีแบบคล้ายๆ
อืม อ่าข้างบนคือ อ่า สนุกสนานกว่า อ่า
square ยุโรปมันจะมี square เออ
เออเมืองยุโรปมันก็จะมี square สาธารณะ
อ๋อ
ซึ่งมันก็เป็นที่ที่จัด Christmas market นะพวกเนี้ย
เออเออ คือหลักๆก็จะเป็นไปดูโบสถ์ไปดูปราสาทแล้วก็ไปเที่ยวธรรมชาติข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋ออีกอันไปดูแบบ
อืม
museum รถคือเยอรมันมันจะดังพวกแบบเครื่องยนต์น่ะนึกออกปะก็ไป
อ๋อใช่ใช่ใช่ จริง
museum BM อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ค่อนข้างแบบรู้สึกถึงความชิล
อ่า
กับอีกอันที่จำได้คือ น้ำเปล่าแพงกว่าเบียร์คือตอนนั้นจำได้ว่าไม่ค่อยชอบกินเบียร์คือกินเบียร์จนเก่งเลยอะแล้วมันเป็นแบบมันมีโรงเบียร์ที่แบบพระเขาก็ทำเบียร์
เออ อ่าใช่พระบ่มเบียร์
โรงเบียร์ก็คือถูกมากแบบ1 ยูโรได้เต็มแก้วคือถ้าหิวน้ำกินเบียร์ดีกว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะอันนี้เป็นประสบการณ์เยอรมันที่ตอนนั้นไปมาแต่ก็รู้สึกว่าอยากกลับไปเพราะมันเป็นประเทศที่ค่อนข้างแบบกว้างใหญ่
เออ พูดมาถึงขนาดนี้อยากจะให้ฟ้าแนะนำนิดนึงว่าเราควรไปฤดูไหนแต่ละที่ฤดูแตกต่างกันยังไง
อืม อ่า เราเริ่มจากที่เรารู้สึกว่า ค่อนข้าง friendly มากๆก่อน
อ่ะ
คือเราไปฤดูที่คือฤดู summer ก็คือฤดูร้อน
อ่ะ
มันก็จะเป็นช่วงตั้งแต่แบบ พฤษภาจนถึง September ซึ่งช่วงเนี้ยถ้าประเทศไทยมันจะไม่ค่อยมีวันหยุดไง
อือหือ
ตอนนั้นเราไปช่วงสิงหา
เออ
ซึ่งอากาศมันจะดี คือมีแดด แล้วก็ daytime มันจะยาวเท่า
มืดช้า
มืดช้าเท่ากับคุณจะมีเวลาเที่ยวเยอะ เสร็จทีเนี้ยทุกอย่างก็จะเปิดนานขึ้นอะไรเงี้ย
จริง
แล้วเรารู้สึกว่าอากาศดีคือไม่ได้หนาวหนาวจนเกินไป แต่ไม่ได้ร้อนแบบเหงื่อโซกก็คือยังสามารถแต่งตัวสวยได้อยู่แบบใส่
เออ เออแต่ก็ไม่ต้องพกเสื้อหนาวไปเยอะมากเออ
สเวตเตอร์อะไรเงี้ยประมาณนี้ อันนี้คือช่วง summer ที่ทุกคนออกมาตากแดดนอกบ้านต่อ
อือหือ แต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงป้าเพราะมันก็คือเป็นช่วง
อ่ะ
tourist ทุกอย่างก็จะแพงเออ
feel แบบ high season อันนี้แล้วต่อมาอันนี้เป็นช่วง summer ไปแล้วเนาะแล้วต่อมาอีกอันนึงที่เขาบอกว่าถูกกันก็คือช่วง
อืม
spring and fall
อืม
ก็คือ after September เป็นต้นไปก็คือแถวพวก
summer
October
อืม
แต่ว่าไอ้ช่วงนี้มันจะถูกเพราะมันไม่ได้ฮิตขนาดนั้นมันก็จะเป็นแบบกลางๆแต่มันจะไปแพงช่วง
อืม อืม
October
อ่ะ
เพราะว่ามันมีไอ้ที่บอกไปว่ามี October Fest ซึ่งจัดที่มิวนิกก็จะเป็นเทศกาลที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นว่าแบบโอ้ยรื่นเริงกินเบียร์กันตลอดทั้งวันนู่นนี่นั่นมันๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
Oktoberfest อืม เออ อืม
October Fest
อืม
แล้วก็ต่อมาก็คือช่วง Winter ก็คือช่วงเนี้ยที่เป็นช่วงแบบธันวาคมอะไรพวกเนี้ยที่คนไทยส่วนใหญ่มีวันหยุดแล้วก็จะข้ามไปเที่ยวเยอรมันที่ได้บรรยากาศคริสต์มาส
อ่ะ อ่า จะได้เห็นภาพในฝันได้เห็น
หิมะ
เยอรมันใน landscape ที่เหมือน wonderland มีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย
ปราสาทดิสนีย์ต่างๆหิมะตกอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียของมันอ่ะคือมันจะมี daytime ที่น้อยคือมืดเร็วคือมืดเบอร์แบบ4
จริง
โมงแม่งมืดแล้วอ่ะเท่ากับ
เออก็คือเที่ยวได้น้อยใช่ไหม
มืดเร็วแล้วก็เช้าช้าด้วยนะแบบพระอาทิตย์กว่าจะขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเท่ากับมี
อืม
daytime แบบวันหนึ่งแบบ 7-8 ชั่วโมงเอง
ไม่น่าถึงนะ
แต่ museum อ่ะพอบอกว่ากลางคืนปุ๊บเขาก็จะเปิดนานขึ้นคือคุณสามารถเข้าตอนที่ข้างนอกมันมืดได้แล้วได้
อืม อ่า เที่ยวหมดแล้วเออ
ก็จะไม่ได้แบบแสงสว่างเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น option แต่ละคนเลือกตามแต่ความสะดวกว่าวันหยุดเมื่อไหร่มีงบประมาณเท่าไหร่มันก็จริงๆยุโรปมันเที่ยวได้หมดแหละมันอยู่ที่แบบเราไปช่วงไหน
จริง เราชอบอากาศแบบไหนเนาะโอเคก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ใครที่มีสถานที่เที่ยวแนะนำในเยอรมันอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเราได้เนาะแล้วก็ฝากติดตาม
อ่ะ อืม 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 อืม
vlog ของเราที่เยอรมันด้วย
ใช่วันนี้เราก็ลาไปก่อน
อ่ะ
Merry Christmas ทุกคนสวัสดีปีใหม่ เจ้าค่ะ
and Happy New Year ค่ะ
พอเวลาช่วงคริสต์มาสอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ยุโรปมันชอบมีคือร้านไอซ์
อืม อ่าใช่
เรารู้สึกว่าทุกคนจะชอบไปแบบชื่ออะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ice rink ที่เล่นสเก็ต
เขาเรียกว่า Ice Link เออใช่
ถ้าใครไปแบบ Christmas market ในช่วงยุโรปก็เป็นอีกสิ่งที่พลาดไม่ได้ว่าเราก็ต้องไปฝึกไอ้นี่สักหน่อยถ่ายโรลเลอร์เบด
จริง จริงจริงจริง